สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Sax วัยรุ่นทำกินนะครับ ตอนนี้เราดูที่ 443 Area แห่งใหม่ของพวกเรานะครับ วันนี้เรามีรถที่ระดับงานประกวดมอเตอร์โชว์เมื่อ 4 ปีที่แล้วคันนี้นะครับ อยู่ในงานประกวดมอเตอร์โชว์แต่งโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ เพื่อนคิดดูว่าระดับงานมอเตอร์โชว์ประเทศไทยยิ่งใหญ่อลังการรถที่จะเอาไปจอดได้ เอาไปประกวดได้ เอาไปโชว์ได้ จะต้องเป็นระดับเขาเรียกว่าเทพดารา ดาวดาราเท่านั้นนะครับ ถึงจะอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ได้ และคันนี้บอกเลยผมเอารถที่เคยอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ออกมานำเสนอและมาขายให้เพื่อนๆดู มารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับคันนี้บอกไปเลยดีกว่าว่า อย่าพูดว่าวันนี้พี่ Sax มารีวิวขายรถ บอกว่ามารีวิวของแต่งและก็แถมรถดีกว่า เพราะว่ารถ มีมูลค่าที่ถูกมากกว่าอะไรที่แต่ง เพราะคันนี้แต่งทั้งคัน ถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าขันหมากไปสู่ของานแต่งคันนี้บอกเลยว่าขันหมากน่าจะเป็นขันหมากที่อลังการมาก เพราะว่าแต่งเยอะ นะ แต่งเยอะแสดงว่ามีเมียเยอะใช่ไหมตู้ ใช่ไหมใช่ใช่ไหมและชีวิตเองคิดจะแต่งสักกี่ครั้ง
ใช่ใช่ ครั้งสองครั้งก็พอแล้ว
ขึ้นพูดเวทีสำหรับงานนี้งานแต่งพวกผม งานนี้ผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วย แล้วพบกันใหม่งานหน้าเรียบร้อยเจ้าสาวหันมามองหน้าตายเลย นี่ คนงานมาพอดีสร้างรั้วคาร์บอยนะฮะ ทีมงาน ครับสวัสดีครับ ดูของแต่งนะเพื่อนๆ โมให้ทีมงานโมให้ นี่คนงานดูไปเลยของแต่งคันนี้ถือว่าสุดจัดนะครับเพื่อนๆระดับงานมอเตอร์โชว์ไม่มีคำว่าไม่สุดนะครับ คาร์บอนทั้งคัน คาร์บอนนี่ต้องบอกเลยทั้งคัน มียังยาวๆนี่ไม่คาร์บอนก็ร้องนะ
ได้เอาทั้งคันเลยอะ
ใช่ไหมตู้ คาร์บอนทั้งคันนะเพื่อนๆสวยมาก
โคตรสวย ดูดิ จุดข้างในลืบก็มี
ใช่
นี่ไฟท้าย
แล้วคาร์บอนที่ข้างบนนี่สวยมากอะไรที่ทางการแม่เขาเรียกว่าตูดใหญ่ นี่ใส่ให้เหมือนตัว1000 RR
โอ้คาร์บอนทั้งคัน
กันล้ม
อืม
อกเอิกทุกอย่างนะ นี่ ถัง นี่ เป็นไงถังน้ำมันกันสะบัด Hyperpro และคันนี้ไมล์น้อยมากตู้ ไมล์แท้เลยครับแป้งมาโชว์ไม่ค่อยได้ขี่แค่
ไหนอะ
15,000นี่จะให้ดู นี่ไฟบอกแบตเตอรี่
อืม
ไฟวัดเกียร์นะ นี่ก็มีหัวโช้คครับ
จัด
โช้คแต่ง ไซส์โช้ค Öhlins นะกันสะบัด ไม่ใช่การสะบัดกันล้ม หน้า แล้วก็ปั๊ม Brembo คู่หน้า
มีการหม้อน้ำด้วยนุ่น
ใช้การหม้อน้ำแล้วก็ชุดสายถัก
สายทับ
กดไว เราก็พูดอะไรซ้ำๆกันเลยนะชิวแต่งอุดกระจก สวยมาก
ไปดูไฟท้ายดูไฟท้าย
ไปท้ายสวยปะ
เมื่อกี้เห็นอยู่ เหมือนมาแต่งเลย
จัดไป นี่ โอ้ปะไปย้ายมาแต่ง
อืม
ไงสปูนตั้งล้อ และปั๊มหลังก็เป็นปั๊ม Brembo เหมือนกันเพื่อนๆนี่ แต่งแบบนี้แล้วโชคหลังนี่ Öhlins นี่ตัวแพงเลย Öhlins แพงมาก
โอ้ยอ่ะ
OAR แล้วก็เกียร์โยง
โล
นะ สวยปะครอบแข้งก็เป็นคาร์บอน
สวยสวยทุกจุด
นี่ สวยปะ แล้วก็มาข้างบนนี่ก็เป็นปั๊ม Brembo แล้วก็นี่กันสะบัด Hyperpro
งาม
ไงงามไหม มีอะไรแต่งอีกมั้ง มีดอกไหมอ๋อถังครอบถังใหญ่เห็นปะถังจะได้ทรงดูสปอร์ตเห็นไหม รับกระเบาะไง
เออเลย
เบาะใหญ่
บอกด้วยบอกกระแต่ง
มีอย่างเดียวที่เดิมๆก็คือเครื่องยนต์เดิมนะ เดี๋ยวจะเป็นภาพแบบการขับขี่ที่ว่าผมขี่ไปแล้วตู้กระโจถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ไหมให้ดูความสวยงามแล้วไปบอกราคาเห็นที่บ้าน
โอเค
โอเคไหมบอกเลยราคานะเพื่อนๆถูกมาก บอกราคาเลยดีกว่า นี่บอกว่า เราดีกว่าเราขายของแต่งดีกว่าเราไม่ได้ขายรถ นะของแต่งคันนี้ผมบอกเลยว่า200,000ไว้ข้างหลังนะผมว่าขายราคา 199,000 บาท 199,000 บาทขาย ของแต่งแถมรถ พูดว่างี้ดีกว่านะ
ใช่
ขายของแต่งแถมรถนะ ใครสนใจโทร 0899114064 เดี๋ยวเราก็จะไปลาไปด้วยการขับขี่ที่สวยงามว่าคาร์บอนทั้งคันถังใหญ่ถายใหญ่อย่างนี้สวยอย่างนี้ขี่บนท้องถนนจะสวยแบบไหนไปชมกันครับ
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Sax วัยรุ่นทำกิน